ประวัติท่านเขมานันทะ อาจารย์โกวิทอเนกชัย นามปากกา เขมานันทะ รุ่งอรุณสนธยา ฉับผง สหัสนัย กาลวิง และมุนีนันทะ อัตประวัติของผมคือประวัติของการเจริญภาวนาของคนธรรมดาคนหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ก็เพื่อเข้าใจต่อความหมายของการเกิดแล้วเกิดอีก ความชรา ความเสื่อม ความเจ็บ ความตาย ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ความโศกเศร้า รำพัน ดิ้นรน เกิดมาเพื่อความรู้แจ้งในความหมายยิ่งต่อที่สุดแห่งทุกข์ ท่านเป็นทั้งวิปัสสนิก กวี นักคิด นักเขียน จิตรกร และประติมากร ผู้สร้างสรรค์ผลงานหลากหลายรูปแบบ อย่างต่อเนื่องยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี ผลงานวรรณกรรมเริ่มจาก พอศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมา มีมากกว่า หกสิบ เล่ม นำเสนอเรื่องราวของชีวิตจิตใจ ความลึกซึ้งของการเป็นมนุษย์ การเรียนรู้จิตใจตนเองและคนรอบข้าง การมองโลก มองสังคม มองการเปลี่ยนแปลงที่หมุนเคลื่อนอยู่ในวิถีวัฒนธรรม ล่วงพ้นไปจากพรมแดนของเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม มีมิติกว้างไกลในด้านศิลปะ นิเวศวิทยา มานุษยวิทยา และให้ความลุ่มลึกในทางพุทธประเพณีของวัฒนธรรมไทย ในทางธรรม ทางด้านปริยัติและปฏิบัติ ได้เรียนรู้โดยตรงกับท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ และหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ปรมาจารย์แห่งการเจริญสติ จึงทำให้ท่านเป็นวิปัสสนิกผู้ปฏิบัติธรรมในทุกขั้นตอนของชีวิต ผลงานเขียนและงานสร้างสรรค์ทางศิลปะทุกแขนง จึงเป็นหนึ่งเดียวกับวิถีแห่งการภาวนาอย่างชัดแจ้ง ที่สื่อสารถึงชีวิต แก่นของชีวิต และความลุ่มลึกทางจิตวิญญาณ จึงเป็นที่รู้จักและได้รับการยกย่องนับถือจากศาสนิกชนจำนวนมาก ทั้งผู้ที่เป็นศิษย์ ผู้ที่ได้เข้าร่วมอบรมปฏิบัติภาวนา ตลอดจนผู้ที่ได้อ่านหนังสือผลงานของท่าน ถือกำเนิดที่จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด การศึกษา ป สี่ โรงเรียนวัดชะแม อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ม หก โรงเรียนมหาวชิราวุธ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ม แปด โรงเรียนอำนวยศิลป์ จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพ พศ สองพันห้าร้อย เข้าศึกษาที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนถึงชั้นปีที่สาม พศ สองพันห้าร้อยแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร พศ สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบ รับราชการประจำวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ สอนวิชาความซาบซึ้งในศิลปะ พศ สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า อยู่ในเพศบรรพชิต สิบหก พรรษา โดยที่ พศ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ บวชและศึกษาธรรมอยู่กับท่านพุทธทาสภิกขุ สวนโมกพลาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้บุกเบิก ค้นคว้า และสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะไทย อันทรงคุณค่า สืบสานทั้งบทกวีและจิตรกรรมโบราณของไทยในโรงมหรสพทางวิญญาณ ประติมากรรมสำริดรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ที่เป็นเอกลักษณ์ของสวนโมกพลาราม ไชยา ซึ่งเป็นสื่อในการแสดงธรรมจนถึงปัจจุบัน ได้จาริกแสวงบุญในประเทศอินเดีย เนปาล ศรีลังกา และพม่า พร้อมกับเขียนหนังสือธรรมะ เรื่องราวของชีวิต ศิลปะ วรรณกรรม และกวีนิพนธ์จำนวนมาก พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ปฏิบัติภาวนาที่ถ้ำเขาหินดิน จังหวัดสงขลา จนถึงภายหลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จึงได้เดินทางมาพำนักอยู่ที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ จังหวัดนนทบุรี เป็นอาจารย์บรรยายธรรม ในช่วงแสวงหาความจริงของชีวิต ได้พบกับหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ หรือพระพันอินทผิว ครั้งแรกที่วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ หลวงพ่อเทียนผู้ไม่รู้หนังสือนี้ ทำให้ท่านเปลี่ยนวิธีการภาวนาจากแบบนั่งสงบ หลับตา มาเป็นการลืมตา เจริญสติแบบเคลื่อนไหว รู้การเคลื่อนไหวทั้งกาย ใจ บนพื้นฐานของความรู้สึกตัวล้วนๆ ท่านเขมานันทะกล่าวถึงหลวงพ่อเทียนว่า หลวงพ่อเทียนมิใช่บุคคลที่พึงบูชาเท่านั้น แต่ท่านเป็นกัลยาณมิตรของนักภาวนา พศสองพันห้าร้อยสิบหก ก่อตั้งสำนักสงฆ์หาดแก้ว จังหวัดสงขลา เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเจริญภาวนา เริ่มปฏิบัติตามแนวทางของหลวงพ่อเทียน เป็นช่วงลองผิดลองถูก ยังจับความรู้สึกตัวไม่ได้ แต่พบวิกฤตการณ์ของชีวิตที่ถูกทางราชการเพ่งเล็งว่าเป็นที่ซ่องสุมกำลังพลพรรคคอมมิวนิสต์ ทั้งที่ตั้งใจจะสร้างวัดที่เน้นวิปัสสนา ในช่วงเวลาดังกล่าว หลวงพ่อเทียนได้เดินทางมาให้สติ จากนั้นท่านเขมานันทะจึงติดตามหลวงพ่อเทียนมาอยู่ที่วัดสนามใน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ร่วมจัดงานสัมมนาระดับชาติในประเด็น พุทธศาสนากับสังคม ที่สำนักสงฆ์หาดแก้ว จังหวัดสงขลา เป็นวิทยากรเสนองานวิชาการหัวข้อ เอกภาพของสรรพสิ่ง The Unity of All Subjects ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพ พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ก่อตั้งมูลนิธิอริยาภา เพื่อเผยแผ่พุทธธรรม ส่งเสริมศิลปะ การศึกษาวัฒนธรรมอันดีงาม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ จาริกแสวงบุญและศึกษาทางด้านธรรมะ ศิลปวัฒนธรรม ในประเทศอินเดีย เนปาล ศรีลังกา และพม่า พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์หาดแก้ว จังหวัดสงขลา สอนปฏิบัติภาวนาที่วัดผาลาด จังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อตั้งสำนักสงฆ์บ้านดง จังหวัดนครนายก ใช้วิถีการภาวนากับการบุกเบิกพื้นที่ป่าเขาสร้างที่พัก ห้องสมุด เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเจริญภาวนา จาริกแสวงบุญและบรรยายธรรม ศิลปวัฒนธรรมไทยที่ประเทศอังกฤษ เยอรมนีตะวันตก อิตาลี และสวีเดน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อตั้งและดูแลอาสมนวชีวัน จังหวัดสงขลา เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมให้เยาวชน นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ และชาวบ้านในพื้นที่ได้เรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณและศิลปวัฒนธรรมไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับเชิญไปบรรยายเรื่อง พุทธศาสนากับวัฒนธรรมไทย และแสดงผลงานทางศิลปะที่ประเทศสิงคโปร์ ได้จัดอบรมการเจริญสติภาวนาที่โพธิฟาร์ม ประเทศออสเตรเลีย ปลายปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลาสิกขาที่ประเทศออสเตรเลีย ใช้ชีวิตฆราวาส ยังคงสอนธรรมะและปฏิบัติภาวนาอยู่ตลอดมา พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เดินทางกลับประเทศไทย หลวงพ่อเทียนยังคงจัดให้ท่านเขมานันทะบรรยายธรรมให้ญาติโยมฟังทุกวันอาทิตย์ เป็นวิทยากรบรรยายธรรม จัดอบรมเจริญสติภาวนา แสดงนิทรรศการงานศิลปะทั้งในประเทศ ได้แก่ ธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรุงเทพ และต่างประเทศที่ไต้หวัน สิงคโปร์ เยอรมนีตะวันตก สวิตเซอร์แลนด์ และสหรัฐอเมริกา เขียนบทความประจำทางด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรมไทย ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับเชิญจากองค์กร The Buddhist Association of United States เมืองคาเมล มลรัฐนิวยอร์ก ให้ไปจัดคอร์สอบรมภาวนาที่วัดจวงเหยียน สหรัฐอเมริกา เป็นวิทยากรบรรยายธรรมะและศิลปวัฒนธรรมเปรียบเทียบตะวันออกตะวันตกเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นคุรุดูแลฝึกฝนผู้เข้าร่วมอบรมการปฏิบัติภาวนา ที่ดามารามาเทมเพิล เมืองชิคาโก สหรัฐอเมริกา บรรยายธรรมที่วัดพุทธที่เมืองบรองซ์ มลรัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เป็นวิทยากรบรรยายพร้อมฉายภาพสไลด์ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทยที่ New York Buddhist Church Jodo Shinshu Temple มรัฐนิวยอร์ก จัดคอร์สอบรมภาวนาปฏิบัติธรรมที่ดามารามาเทมเพิล เมืองชิคาโก สหรัฐอเมริกา จัดคอร์สอบรมภาวนาปฏิบัติธรรม และบรรยายธรรมะศาสนาเปรียบเทียบอีกหลายครั้งทุกวันอาทิตย์ ที่ศรีรัตนรามาเทมเพิล เมืองเซนต์หลุยส์ บรรยายธรรมะศาสนาเปรียบเทียบในรายการวันอาทิตย์ ที่บุดายานันดารามเทมเพิล เมืองลาสเวกัส เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับเชิญให้ไปอ่านบทกวี In Praise of the Mother Earth ในพิธีเปิดกิจกรรมธรรมยาตราเพื่อทะเลสาบสงขลาที่จังหวัดสงขลา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมา ได้สร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะ จิตรกรรม บทกวี บทความ ธรรมบรรยาย วรรณกรรม มีผลงานหนังสือตีพิมพ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ กวีนิพนธ์ บทความ นวนิยาย จากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม และได้รับรางวัลนักเขียนอมตะ จากมูลนิธิอมตะ ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งนักเขียนที่จะได้รางวัลนี้ นอกจากต้องเป็นผู้มีผลงานสร้างสรรค์ทางวรรณกรรม อันมีคุณค่าต่อเนื่องเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี ยังต้องเป็นผู้มีการดำเนินชีวิตในกรอบแห่งคุณธรรมด้วย ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้ารับการรักษาพยาบาลจากอาการปอดอักเสบจนเป็นปกติ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านได้จากไปด้วยอาการสงบ เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี